สวัสดีค่ะ สวัสดีคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเปลี่ยน map เปลี่ยน texture pack เปลี่ยนทุกอย่างนะคะในโหมดเสกนะคะ ก็โหลดตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะรอสักครู่ค่ะ ออกก่อนนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ให้โหลดตัวนี้มาค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ โหลดมานะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ ที่เราใช้อยู่ประจำก็คือตัวนี้นะคะ ที่เป็นบทเสกนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่ ก็จะมีให้เลือก skin ให้ดาวน์โหลดนะคะ โดยการกดตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้เห็นไหม มี skin ผู้หญิงอีกไหมเอ่ย นี่ skin นี้น่ารัก เนี่ยค่ะ พอสมมุติเราอยากได้ skin นี้ใช่ไหมคะ เราก็กดไปตรงนี้เลยค่ะ กดไปที่ดาวน์โหลดนะคะ ทีนี้ก็จะได้นะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกนะคะ ก็ได้มาแล้วค่ะ อย่างต่อไปนะคะ เรามาสอนอันนี้ค่ะ พื้นที่ แผนที่นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการสอนอย่างเดียวนะคะ อัดคลิปไปเล่นๆนะเรา ค่ะ หลังจากที่เราเอาหน้าจอของพี่กิบปุรินะคะ อันนี้ ไปเราก็ เอามาเปลี่ยนแล้วนะคะ เราเปลี่ยนแล้วนะ เราเปลี่ยนแล้วเนาะ คือเน็ตมันต้องมีด้วยนะเนี่ย อันเนี้ย เอ้า อะไรเนี่ย มันต้องรอหน่อยนะที่จริงอะเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีให้เลือกแบบมากมายนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เหมือน skin เลย ต้องรอเหมือนกันนะคะ นี่อย่างเช่นเราเอาแบบนี้ค่ะ ก็กดไปที่ดาวน์โหลดเหมือนกันนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวลองใหม่นะคะ กดไปตรงที่มันมีรูปสองข้างล่างอะค่ะ ก็กดไปเลย แล้วก็รอโหลดแค่นี้นะคะ อย่างต่อไปนะคะ เรามาสอน Texture Pack ค่ะ พอดีที่ฐานค่ะว่า อันนี้ซีเราไม่นี้นะ เราไม่สอนนะคะ เราสอนแค่ รายการ texture skin แล้วก็แผนที่นะคะ มีแค่นี้นะคะ มาดู texture นะคะ texture เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็มีให้เราเลือกมากมายเลยนะคะ ที่เรามาทำก็เพราะเพื่อนเรานะคะบอกว่านี่เองอันนี้ขอพูดคำว่าอะไรดีอะก็พูดตามที่เพื่อนบอกกันละกันนะคะ บอกว่านี่เองวันนี้เนี่ย เองเปลี่ยนได้ยังไงเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนอันเนี้ยเป็นอะไรนะเปลี่ยนที่แบบเป็นกล่องคราฟให้เป็นเหมือนแบบน่ารักน่ารักนะคะ มีผ้าคลุมมีอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ใช้อันนี้แหละนะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูสิ นี่อันนี้นะที่เราใช้นะคะ เนี่ยเห็นไหมน่ารักค่ะ ก็อย่าลืมมากดด้วยนะ อุ้ยอันนี้อ่ะสมมุติเราชอบอันนี้นะคะ ก็จริงๆโหลดในนี้ก็โหลดได้นะ เพียงแค่กดตรงรูปภาพนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดค่ะ จะขึ้นว่าดาวน์โหลด ก็รอดาวน์โหลดแค่นี้นะคะ พอครบ100แล้วก็จะมีคำว่าใช้ก็จะใช้หรือว่าไม่ใช้ก็แล้วแต่คนเลยนะคะ ก็ถ้าใช้ก็กดตรงนี้เลยค่ะ แต่เอ๊ะมันแก้ไม่ได้อะถ้าใช้แล้วมันแก้ไม่ได้ กดไปที่นำเข้าค่ะ แล้วก็กดไปตรงนี้เลย อันนี้เป็นรายการ skin นะคะ เอ้ยไม่ใช่ นี่อันนี้สิอันไหนนะลืมอ๋อนี้ค่ะ กดไปที่ตรงนี้นะคะ มันก็จะเห็นแบบเลื่อนเปิดปิดได้นะคะ ก็กดไป กดแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ก็แสดงว่าเราสามารถใช้แล้วแต่ต้อง ไม่รู้สิค่ะ พูดค่ะ ก็มีแค่นั้นแหละค่ะสำหรับการสอน ที่เหลือก็อันนี้จะเป็นแบบแผนที่ค่ะ อันนี้สองอันนี้ที่มันไม่ติดก็คือเราสร้างไว้เองนะคะ ก็จะไม่ติดนะคะ แต่สามอันนะคะ อันที่มันเป็น PNG NOM 1 กับ PNG 2 นะคะ อันนี้คือเราทำเองนะคะ ส่วน PANG 2 นี่มันเป็นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดของเราค่ะ ส่วนอันที่หนึ่งนี่เราจะทำเป็นแบบกระโดดเดินชมอะไรพวกนี้นะคะ ก็มีเยอะมากเลยนะคะสำหรับ PANGNOM 1 นะคะ เป็นเอาชีวิตรอดกับสร้างสรรค์ค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะ อันนี้คืออะไรยังไม่รู้เลย อันนี้เป็น mod นะคะ มีแค่นี้แล้วค่ะสำหรับ รายการนี้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาเล่น Roblox หรือว่าจะไปเล่น Slasher อาจจะมาเล่น Minecraft ยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยอัดคลิปเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้ามีโอกาสก็จะมาอัดนะคะ อะไรเนี่ย เบอร์โทรใคร เราวันนี้นะคะคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ จบกันเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย มาดูหน้าคลิปเลยนะ มีเกมเศรษฐีด้วย นี่คือ YouTube นะคะ ไม่บอกนะคะว่าอันไหน โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย